โอ้ shit แป๊บนึงนะ โอ้ shit โอ้ that is pretty big. This is pretty big, bro. Look at this. Human Torch เติบโตแบบอะไร แบบอะไร แบบเติบ 16 แล้วพี่เฮอส่งต่อ เป็น 32 Holy shit. แล้วมันยังโตได้มากกว่านี้นะผู้ชม มันยังโตได้มากกว่านี้ มันยังสามารถโตได้มากกว่านี้ <laughs> เชี่ย แป๊บนะแป๊บนะ แป๊บนะทุกคน คือผมชนะไหมไม่รู้อะแต่ผมว่านี่อะผมว่าเนี่ย นี่คือทางว่ะ มันคือกระเด้งกระโดดอะกระโดดกระเด้งอะผมว่านี่คือเส้นทางว่ะ ใช่เว้ย ใช่ ใช่เว้ยทุกคน นี่คือเส้นทาง จงดู จงดูค่า หนึ่งกระเด้ง แล้วพี่เฮอปัดขวา ปัดขวา ปัดขวาพี่เฮอ แล้วผมเด้งกลับ <laughs> เชื่อแต่ถ้าเป็นงี้แพ้ดีกว่า ถ้าเป็นงี้กูแพ้ดีกว่า แพ้แล้วแชท พี่เฮอต้องปัดซ้ายนะครับ พี่เฮอต้องปัดซ้ายเราถึงจะชนะ เมื่อกี้ไปขอพี่เฮอปัดขวา พี่เฮอก็เลยปัดขวา เราต้องปัดไปซ้ายใช่ไหมเราต้องไปเด้งเด้งเข้าซ้าย แล้วเดี๋ยวผม Dagger กับ Ghost Spider ดึง Dagger เข้ากลางเราชนะกลาง แต่นี้พี่เฮอมอบคอนเทนต์ให้เลยพี่เฮอมอบคอนเทนต์ให้ขอบคุณครับ เขาน่าจะเป็นเซเบอร์3ป่ะถ้าให้เดานะ โอ๊ะเอ๊ะเฮ้ What is that? What is that, bro? มาแล้วอ่ะการ์ดที่เก่งที่สุดในยุคเหรอ เกมนี้มันต้องไปดูจนจบอ่ะทุกคน คือผมต้องทำมันอ่ะ ผมต้องดูจนจบอ่ะ ผมอยากเห็นสิ่งที่เกิดขึ้นอ่ะ ผมอยากจะเห็นสิ่งที่มันเกิดขึ้น ตุลาการอ่ะอาจจะเป็นเด็กตุลาการก็เป็นได้ เรื่องราวเป็นยังไงครับ อัลตรอนก็อาจจะได้จะได้ไม่บิน ถ้าจะเล่นอัลตรอนเพื่อเหตุผลนั้นก็ไปใส่แอนท์แมนก็น่าจะดีกว่า ข้าเห็นเส้นทาง ชนะน่าน่า โคตรเก่งเลยทุกคน มาเถอะครับ โคตรเก่ง ไอ้เหี้ยประโยชน์คืออะไรวะ เชี่ยโคตรเก่ง เชี่ยโคตรแบกมีใครจะเถียงกับผมอีกไหมว่าการ์ดมันใส่นู่นใส่นี่ได้อะมีใครอยากเถียงกับผมอีกไหมว่ามันเอาไปเล่นอันนี้ได้นะครับไอ้เหี้ยโคตรเก่ง เดี๋ยวเขาชนะซ้ายผมไม่ได้นะผู้ชม ไปโกโก้ ให้ทาแนกเป็นผู้ตัดสินโอ้แต่ว่าถ้าพวกนี้มันเติบโตไปเป็นตัวอื่นที่มีพลังสูงกว่า4ก็คือทางซ้ายเราจะเสียบัฟ ไม่รู้ไปดูก่อนไป ดูก่อนเดี๋ยววูฟเวอรีนโดดซ้ายวูฟเวอรีนโดดซ้ายได้ วูฟโดดซ้ายได้ไปวูฟ โดดซ้าย ซ้าย หรือไม่ก็พลังอย่าสูงกว่า4อย่าสูงกว่า4อย่าบอกนะ ว่า กินเจส กินเจส สาขาเพื่อนรัก สาขาเพื่อนรักส่งก๊อบลิน ขอโทษด้วยนะที่มันต้องจบลงแบบนี้ เฮ้ย แย่แล้วแปลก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 แชทแปลกแปลก ตลกซะแล้วฮัลโหล ไม่เป็นไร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 เรามีแผนสองเรามีแผนสอง คิดว่าโบ้ไปเลยดีกว่าเนาะโบ้ไปเลยดีกว่าปะแต่ก็ยังไม่อยากโบ้เหมือนกันว่ะ อยากจะทำให้เขาแบบไม่รู้อะ อยากจะกินคิ้วให้มากกว่านี้อะเขาบินเหรอ เชื่อผมอยากจะกินคิ้วให้มากกว่านี้นะผู้ชม ขอกินคิ้วให้มากกว่านี้ได้หรือไม่เล่น2ใบนะโดนกองบินจะได้ไม่แย่นะครับช่องผมเหลือช่องเดียวถ้าเขาเล่นกองบินเนี่ยเขาเจ็บกว่าผมนะคิดง่ายๆว่าที่เขาจะเล่นได้ก็คืออีกแค่ใบเดียวเท่านั้น ใช่ไหม นี่ไง นี่เป็นเรื่องของคนที่ <laughs> เป็นเรื่องของคนที่ทำก่อน ไปตามหัวใจเรียกร้องก่อนโอเค อันนี้ก็คือคุณจะล็อกซ้ายจริงปะ เอาคุณลีเจียน ฮะ ชายคนนี้เขาชอบเหลือเกินว่ะท่านผู้ชมเขาชอบเหลือเกินการเล่น Legion แล้วไปวัดกันเหรอเราจะตายกันหมดเหรอ Mission What are you doing bro? What is he going to do? เราจะตายกันหมด Gaming. Does he know? Does he know? He doesn't know. He doesn't know chat. โอ้ไม่มี play ไหนชนะเลยอะไม่มี play ไหนชนะยกเว้น play นี้เลยปะแบบถ้าตัดติดอะนั่นคือทางเดียวของเรา เราส่งกอบลินไปกอบลินโดนระเบิดตาย คุณจะเล่นอย่างนี้เหรอ ไหนก็แพ้วะ ตัดแบบ YOLO He doesn't know. <laughs> ว้า You don't know bro. คุกเข่าลงเดี๋ยวนี้ ก็ลงเดี๋ยวนี้ รับไป รับไป พลังแห่งกระสอบทรายอวกาศ ฟินแท้ จอก็เหมือนกันจั่วซิลเวอร์ซามูไรมาก็โอเค ไม่แย่ จั่วมอดอกมาคือ the best
One day later.
โอ้พอแล้วเพื่อน ไม่มี 3M เนาะ ไม่มี 3M เนาะครับ ไม่มีเนาะ เอ้ยเฮ้ยเฮ้ยกัมบิโต้ปลาใส่บูเบอรีน ขอบคุณครับ คุณจะเอาการ์ดผมไปใช้อ่ะคือคุณไม่รู้ถึงความสัมพันธ์ไง ไม่ได้จะรู้ถึงความสัมพันธ์ของผมกับพี่กัมบิดยังไงยังไงก็ชนะปะ แฟนตัวเอง nice ผมมีทางไหม ผมเห็นทางอยู่นิดๆป่ะ เหมือนผมจะเห็นทางอยู่นิดหน่อย เขาจะสู้ไหนวะคุณว่าเขาจะสู้ไหนวะ อย่าดึงดะ โอ้ ไอ้ ดึงอะไรก็ได้ที่ไม่ใช่ดาบ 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 เขา snap ใส่แล้วดิเขาอยากจะปิดเกมนี้แล้ว ชนะ สวยมากเที่ยว combo combo ท่านผู้ชม The Hood เสก Demon แล้วหลังจากนั้นเบสก็ตัด Demon ทิ้งไปนี่เป็นการประสาน combo ขั้นสุดยอดว่ะ ไปสคาเปลี่ยนเป็นคนที่ดีกว่านี้ทรอย ไม่น่าใช่หรอก ไม่น่าใช่หรอก เอ้ยเดี๋ยว โอเคพอเนาะพอปะวะ พอดิใช่ไหม แน่นแน่นแน่น ถ้าไม่ใช่ Tribunal ผมอาจจะแพ้ไปแล้ววะ ถ้าไม่ใช่ Tribunal ผมแพ้ซ้ายแต่ขวาไม่น่าแพ้ กำลังคิดอยู่ว่าห้ามเดาตรงไหนห้ามเดาขวานี่เหรอมั้ง snap ไหมผมกำลังพยายามคิด play ที่เขาจะชนะผมได้อยู่ play เขาคืออะไรวะย้ายเข้ากลางเขาจะมี26 28เดี๋ยวพี่ชายมาจากไหนครับเนี่ยไอ้สัส กูจะรั่ว เฮีย จะรั่ว เซ็งเลยครับ อยากได้บล็อกของ Developer ว่าตอนที่เขาคิดการ์ดใบนี้ออกมาเขาคุยกันยังไง มันเกิดอะไรขึ้นในจิตใจของพวกเขา Possible ผมน่าจะรวยแล้วอะท่านผู้ชม รวยเละ ปีหน้าเอาซี่ไปแสนซับจัดไปครับ อุ๊ย มาเถอะเดี๋ยวฝั่งหนูเขามีป้าเหมือนกันนี่หว่าผมเพิ่งเห็น เป็นป้าคนละสำนักกันนี่นา
A few moments later.
มันก็ต้องป้าซูอยู่แล้วใช่ไหมล่ะ ป้าซูที่ไปขโมยเด็กป้าแรมมาเล่น เจ้าคู่ควรหรือไม่ เหี้ย เชี่ยมาเธอบินออก แคท <laughs> เชี่ยส่งไส้ศึกท่านผู้ชม เหี้ยการ์ดใบนี้มันอะไรกันวะการ์ดใบนี้มันอะไรกันวะท่านผู้ชมการ์ดใบนี้มันคืออะไรวะเหตุผลของการมีอยู่ของ Mother คืออะไรวะ เชื่อผมอยากให้ Snap มันออกการ์ดแบบใหม่ๆได้แล้วต้องพูดว่าไงดีอยากให้มันออกการ์ดที่เป็น archetype ใหม่อ่ะเป็นแบบเป็น deck ใหม่เป็นแนวทางการเล่นแบบใหม่อ่ะหรือไม่ก็การ์ดที่มันแบบเปลี่ยนแนวทางการเล่นของ deck เดิมๆไปเลยอะไรเงี้ยที่หลุดออกมา 2 เดือนที่เราเห็นเนี่ยมีแต่ของเสริม deck เดิมๆนะแต่จริงๆจริงๆพิกซี่ก็อาจจะเป็นของเสริม deck ใหม่ไหมพิกซี่ก็อาจจะเป็นใบหนึ่งที่ทำ deck ใหม่เล่นได้อาจจะตลกอยู่แต่ผมอยากได้การ์ดแบบ Annihilus อยากได้การ์ดแบบ High Evo อยากได้การ์ดแบบ Thanos แบบ Phoenix Force อะไรอย่างเงี้ยเพิ่มเว้ยคือหลังๆเราไม่เห็นการ์ดแบบนี้ไงการ์ดที่มันแบบสร้างอะไรใหม่ๆจริงๆอ่ะ Phoenix Force ก็สร้าง deck Move ทำลายแบบใหม่ขึ้นมา High Evo ก็สร้าง deck High Evo แบบใหม่ขึ้นมา Thanos ก็สร้าง deck Thanos ขึ้นมาอะไรเงี้ย Annihilus ก็เปลี่ยนแนวทางการเล่นของ deck Junk เฝ้ารอการ์ดแบบนั้นอยู่